คุณยังคงใช้มือเก็บผมบนพื้นอยู่หรือเปล่า มาดูไม้ถูพื้นที่ไม่ทำให้มือเปื้อน และไม่ต้องซักแบบนี้สิจากราคาปกติ 1398 บาท ตอนนี้เหลือเพียง 699 บาทเท่านั้น ชำระเงินปลายทางทดลองใช้งานได้ 7 วันหากไม่พอใจ สามารถคืนเงินได้ตลอดเวลา ไม้ถูพื้นนี้มาพร้อมกับฟังก์ชันการจับอัตโนมัติเพียงกดเบาๆผ้าถูก็จะถูกยึดไว้อย่างแน่นหนาไม่ต้องกังวลว่าจะหลุดหรือขยับใช้งานง่ายขึ้นนอกจากนี้ยังมีการออกแบบที่ไม่ต้องใช้มือสัมผัสสิ่งสกปรกเมื่อใช้เสร็จแล้วก็สามารถทิ้งผ้าที่สกปรกได้ทันทีทำให้มือสะอาดและถูกสุขอนามัยหัวไม้ถูที่หมุนได้ 360 องศาทำให้สามารถเข้าถึงซอกมุมต่างๆได้อย่างง่ายดายไม่ให้อนูฝุ่นหลุดรอดไปได้แม้แต่จุดเดียวและด้ามจับที่สามารถยืดหดได้ช่วยให้สามารถปรับความยาวตามความต้องการในการทำความสะอาดในระดับความสูงต่างๆได้ไม่ว่าจะเป็นพื้นหรือเพดานและตู้สูงๆทุกอย่างก็สามารถทำได้อย่างง่ายดายนอกจากนี้คุณยังสามารถนำเสื้อผ้าเก่ามาตัดเป็นผ้าถูได้ใช้ได้ทันทีประหยัดและรักษาสิ่งแวดล้อม สินค้ามีจำนวนจำกัดคว้าโอกาสนี้ไว้ไม่ควรพลาด